สวัสดีครับทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour.
Aujourd'hui, nous allons apprendre c'est et ce sont.
C'est et ce sont.
C'est et ce sont.
C'est et ce sont นะคะ วันนี้เรามีวิธีการใช้ c'est และก็ ce sont นะคะ ว่าใช้ต่างกันอย่างไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
C'est.
C'est
C'est.
C'est ใช้นำหน้าคำนามนะคะนำหน้าบุคคลวัตถุต่างๆนะคะ ที่เป็นเอกพจน์ที่มีหนึ่งชิ้นนะคะ C'est นะคะ มาจาก ce บวกด้วย est นะคะแต่ว่า ce กับ est นะคะเขาจะเป็นสระติดกับสระนะคะ เราจึงลดรูปนะคะ เหลือเป็น c apostrophe ก็เลยกลายเป็น c'est นั่นเองนะคะ
Ce sont.
Ce sont
Ce sont.
Ce sont ใช้นำหน้าคำนามนำหน้าบุคคลวัตถุต่างๆนะคะ ที่เป็นพหูพจน์นะคะ ที่มีมากกว่าหนึ่งชิ้นนั่นเองค่ะ และสองคำนี้นะคะ เขามาจาก verb être นะคะ ก็คือที่แปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเองนะคะ ดูการผันคำกริยา verb être ในรูปกาลปัจจุบันนะคะ
Je suis.
Je suis
Je suis.
Je suis ฉันเป็นอยู่คือ
Tu es.
Tu es
Tu es.
Tu es เธอหรือว่าเขาเป็นอยู่คือนะคะ ก็คือบุคคลที่สองที่เราคุยด้วยนั่นเองนะคะ
Il est.
Il est
Il est.
Il est
Elle est.
Elle est
Elle est.
Elle est
On est.
On est
On est.
On est อันนี้ก็คือเขาผู้ชายเป็นอยู่คือ เขาผู้หญิงเป็นอยู่คือ เราเป็นอยู่คือนั่นเองนะคะ
Nous sommes.
Nous sommes
Nous sommes.
Nous sommes พวกเราเป็นอยู่คือ
Vous êtes.
Vous êtes
Vous êtes.
Vous êtes พวกคุณหรือว่าคุณนะคะเป็นอยู่คือนะคะ
Ils, elles sont.
Ils sont elles sont นะคะ พวกเขาผู้ชายพวกเขาผู้หญิงเป็นอยู่คือนะคะ เห็นไหมคะคำว่าเอจะมาจากการผันคำกริยาของ il elle on นั่นเองนะคะ และเราก็จะเติม se เข้าไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ลดรูปนะคะ ก็เลยกลายเป็น c'est นั่นเองนะคะ และก็ ce sont นะคะ ก็จะมาจากกับ il elle ที่เป็นรูปพหูพจน์นะคะ เราก็เติม เซ เข้าไปก็เป็น ce sont นั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างการแต่งประโยคกันค่ะ
C'est mon père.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  นี่คือพ่อของฉันค่ะ
C'est Mario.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  นี่คือมาริโอครับ
C'est une table ronde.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  อ่ามันเป็นโต๊ะกลมนะคะอันนี้จะเชื่อมเสียงด้วยนะคะ
C'est une dame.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  นี่คือคุณผู้หญิงนะคะ เชื่อมเสียงด้วยนะคะ
C'est un téléphone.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  นี่คือโทรศัพท์ค่ะ เชื่อมเสียงด้วยนะคะ
C'est beau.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  มันสวยงามค่ะ
C'est bien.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  มันดีค่ะ
C'est une jolie jupe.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  มันเป็นกระโปรงที่สวยงามนะคะ และเราจะเชื่อมเสียงด้วยนะคะ
C'est un beau canapé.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  มันเป็นโซฟาที่สวยงามค่ะ
C'est un,
เชื่อมเสียงด้วยนะคะ
c'est un bel homme.
C'est un bel homme.
C'est un bel homme.
C'est un bel homme. เป็นผู้ชายที่หล่อนะคะ เชื่อมเสียงด้วยนะคะ
Ce sont.
Ce sont
Ce sont.
Ce sont การแต่งประโยคกับ ce sont นะคะ
Ce sont mes parents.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  พวกเขาเป็นพ่อแม่ของฉันนะคะ
Ce sont mes affaires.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  มันเป็นของของฉันนะคะ ใช้กับสิ่งของต่างๆของเรานะคะ หรือว่าใช้กับธุรกิจก็ได้นะคะ
Ce sont des femmes très jolies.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  อ่าพวกเขาเป็นผู้หญิงที่สวยงามนะคะ
Ce sont mes chaussures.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  รองเท้าเหล่านั้นเป็นรองเท้าของฉันนะคะ
Ce sont des livres intéressants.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  อันนี้จะเชื่อมเสียงนะคะ หนังสือเหล่านี้เป็นหนังสือที่น่าสนใจนะคะ
Ce sont de belles maisons.
Ce sont des belles maisons.
Ce sont de belles maisons.
Ce sont de belles maisons. บ้านเหล่านี้สวยงามนะคะ
Ce sont mes sœurs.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  พวกเขาเป็นพี่สาวของฉันนะคะ
Ce sont mes voitures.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  รถเหล่านี้คือรถของฉันนะคะ
Ce sont tes vélos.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  จักรยานเหล่านี้เป็นของคุณนะคะ
Ce sont vos chiens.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  หมาเหล่านั้นเป็นหมาของคุณนะคะ วันนี้เราก็นำวิธีการใช้ เซ และก็ เซ สง นะคะ มาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Merci, au revoir.